สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิพา เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะมาหาทางน้องเอมมี่เพิ่นทุกคนเลยคืออ่าทางน้องเอมมี่เพิ่นก็เปิดใจมาก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ก็อาจสิมีข่าวดีแหน่เนาะสักหน่อยหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นข่าวดีกับหนุ่มทางใดอันนี้ก็ลุ้นนำกันเนาะทุกคนเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันบอกอีหยังเนาะเห็นแต่ว่าอยากปิดคลิปอยากปิดใจศึกษาเบิ่งใจกับหนุ่มอ่าทางฝั่งไทยพู้นน่ะทุกคนเลยแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสอายุจักปีมีชื่อหยังคือทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันอ่ากล้าบอกเนาะอ่าโดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าทุกคนเลยอ่าก็มีแต่ว่าสิชวน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอบไปลมนำกันเนาะทุกคนอ่าทางน้องเมฆเขานี่เพิ่นสิปิดคลิปปิดใจกับหนุ่มทางใดเนาะก็ไปลุ้นนำกันทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะคันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อสบายด
ด
สบายีด
สบายดี
ี
ี
อืม
โดยสบายดีทั้งน้องเอมมี่
อากาศคือร้อนแท้น้องเมย์เนาะเฮามาเจอกันบ่ได้มีตั้งแต่ร้อน
แม่นร้อน มื้อ
<laughs>
มันเป็นนำอากาศ
หน้าเจ้าซื้อน้ำแข็งมาเด้อ จึ่งเย็น
อ่าเบิ่งเว้าสิลัดชื่อมากี้นี่บ่ฮอดชั่วโมงเบิด
ซื้อไปแล้ว
ละลายเบิดน่ะ
ได้แล้ว เออแท้ว่า
<chuckles>
มาแต่ไสก็น้องหลาย
มาแต่ข้างนอก
บ่อ๋อ
แม่น
พากินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
ยัง
<chuckles>
ฮานี่ไปตลาดบ่
โดย ไปตลาด
อื
อืม
ม
ได้ยังไปตลาดมาเนี่ย
ซื้ออิหยังหมากไม้มาให้หลาน
อืม
อืม
ผู้ใดมีคนบ่สบายนะหรือแนวใดหรือว่าตั้งชื่อมากินปกติ
บ่ ซื้อมากินปกติแล้วก็ซื้อมาให้หลานเดะ
โอ้โดยๆเงาะ
หลานน้อยอะ แม่น
อา
โดย
เป็นจั่งใดบ่ได้พ้อกันมาโดนเนาะอ่าเรื่องหัวใจเป็นจั่งใดฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่
<chuckles> แม่น
ใกล้ใกล้สิมีข่าวดีบ่หรือว่าแนวใด
<chuckles> อันนี้ยังบ่รู้คือกัน <chuckles>
อื ม
ไกล
<chuckles>
ก็คือ
นี่หมายความว่าจั่งใดน้องหล่ะ
อืม
ไกลแบบใดนี่ไกลจะ
ใช่ ก็คือแบบ
หยุด คุยคนใดคนหนึ่งบ่หรือใด
แม่นแม่น
อืม
แสดงว่ามีอ่าคนที่แบบคิดว่าเพิ่นที่จะดูแลเจ้าได้แม่นบ่
แม่น เราก็ลองแบบ ลองคุยเบิ่งกับคนคนนั้นว่าเราสิสมหวังบ่
อืมก็คือตอนนี้ก็กะว่าสิตัดสินใจแบบคุยผู้เดียว
อืม
โดย
อืม
อืม
แต่สำหรับคนที่สิตัดสินใจคนเดียวนี่รู้จักกันโดนแล้วบ่
บ่โดน
บ่โดนบ่
จักมื้อน้องหล้า
แม่น
ประมาณจักมื้อละที่ได้โอ้ลมกับเพิ่นทำความรู้จัก
ก็หลายมื้ออยู่
หลายมื้ออยู่
โดย
อืม ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
บ่ บ่ บ่ทันฮอดอาทิตย์หนึ่ง
อื
อืม
ม อือ ๆ
เป็นได้ความรู้สึกคือว่ามีท่าเอียงว่าอยากหยุดในการจะ
ก็แบบว่า
คุยหลายๆคนหั้นนะ
เราแบบเราออกมาหาคู่ชีวิตเดะ เราก็แบบ แบบพ้อคนที่ถูกใจเราก็อยากลองหยุดคุยกับเพิ่นเบิ่ง
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าว่าสิคุยไปเรื่อยเรื่อยก็คือสิบ่แม่นหาเนาะ
เนื้อคู่
<laughs> หาคู่ชีวิต
<chuckles>
แม่น
อืม อันนี้
มันสิกลายเป็นหาคนคุยลิ้น
โดยแม่น
เอ อ
อืม
เออๆๆการตัดสินใจของน้องคือว่าโอเคเนาะ
โดย แบบว่า
สำหรับการเบิ่งอะนะมุมมองของน้องเพิ่น
โดย อืม เป็นหนุ่มทางใดน้องหล้าบัดนี้
แต่อันนี้แบบบ่ฟ้าวเฉลยนะ แต่ว่าแม่น
<chuckles>
คือยังเฉลยบ่ได้บ่
เออ
แม่น รู้แต่ว่าแบบอยาก อยากลมกับเพิ่นลองเบิ่ง แต่เรายังบ่ทันบอกว่าเพิ่นเป็นคนทางใดทางใด แต่อันนี้บ่บ่บอก
อืม
โดยโดย
สำหรับสำหรับตัวเองนี่มั่นใจในตัวเราอยู่บ่
โดย
ก็เรานี่มั่นอยู่ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมั่นกับเราบ่เราก็ลอง
อื
ลองคุยเบิ่ง
ม
โดย
โดย
บัดนี้เคยเห็นหน้าเห็นตาเลาแล้วบ่
เคยเห็นเพิ่นวิดีโอคอลมา
อืม
อืม อือ ๆ โดย
ได้คุยกันทุกมื้อบ่ตั้งแต่เจอกับเพิ่นหั้นนะเพิ่นโทรมาทุกมื้อบ่
แม่น บางมื้อก็บ่ได้โทร บางมื้อก็โทร
อืม
เพิ่น
โดย ๆ
บัดนี้เพิ่นเคยสร้างครอบครัวมาก่อนบ่เพิ่น
แม่น เพิ่นเคยแล้ว
มีลูกหยังบ่
ลูกก็มีแล้ว แต่ว่าเพิ่นเลิกรากับเมียเพิ่นไป
อื
อืม
โดยโดยคือ
ม
<coughs> เป็นพ่อฮ้างเนาะของเว้านี่เนาะ
แม่น
อายุอ้ายเพิ่นหลายปานใด
ก็หลักห้าขึ้นไปนี่แหละ
ยังรู้บ่
อืม
หลักห้าแต่บ่เกินหกหรือบ่ฮอดหก
<laughs>
<chuckles>
บ่ฮอดเนาะ
ก็ก็สิประมาณนั้นแหละเออ
ห้าเก้าหยังวะ
เออประมาณห้าห้าเก้า
<laughs>
ยังยังปีเดียว
อืม
เออ
คืออยู่ใน อ่า เลขห้าเนาะ ทางหน้าเนาะแต่ข้าง
โดยแม่น
ไปไป
หลังบ่รู้เป็นเลขหยัง
โดย
ยังบ่พร้อมออกสื่อแม่นบ่
บ่
อืม
อืม
เราแบบเราอยากลองแบบลองเปิดใจคุยกับเพิ่นเบิ่ง
ก็คือยังเอาง่ายง่ายคือยังบ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
โดย
แม่น
โดย
อืม
คือยังบ่ทันกล้าเฉลยพี่น้องว่า
แม่น
เป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยหรือหนุ่มนอกหนุ่มไสยังบ่บอก
<chuckles>
แม่น ว่าอันนี้ยัง ยังบ่บอก เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราที่เราแบบบ่อยาก
โดย
เว้าออกไป
บางทีแบบคันได้เว้าออกมาเนาะ
โดยโดย
บางทีมันบ่สมหวังหั้นนะ
แม่น
อ่า มันก็สิมีบุคคลแบบ อ่า คิดในแง่ดีแล้วก็ในแง่ลบ
โดย แม่น
อืม
อืม
เดี๋ยว
ก็รอให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนเนาะ
โดย
อืม แล้วมีหยังที่แบบว่าเฮ็ดให้
เดี๋ยว
อ่า สาวเอมมี่นี่กล้าอยากโอ้ลมกับเพิ่นเพียงคนเดียวหั้นนะ
ก็แบบเพิ่นแบบเวลาลมกับเพิ่นแล้วรู้สึกว่ามัน มันแบบอบอุ่นแนวใด แบบ บ่รู้นะ แบบคนนี้มันถูกชะตาเราเดะ แบบเราก็ คือเราก็อยากลมกับเพิ่น แบบเพิ่นก็แบบเรื่องลมเรื่องคุยแบบมารยาทเพิ่นก็ดี
อืม
แบบมันก็เฮ็ดให้เราแบบ
อืม
เออ แบบอยากคุยกับเพิ่นแบบนี้
นี่ก็คือ
ก็อยากลองคุยกับเพิ่นดู
ว่าเป็นผู้ใหญ่บ่
ความรู้
แม่น
มีเหตุผล
ความรู้สึกออกจากภายในเนาะตัวนี้
อืม
โดย
คือความรู้สึก อืม คุยกับเพิ่นแล้วแบบว่าเฮ็ดให้เราแบบ อ่า ชีวิตเบิกบานขึ้น
แม่น เพราะว่าอีกอย่างเพิ่นก็เป็นคนแบบบ่มักจุกจิก
อืม
แบบ แต่ถ้าว่างก็โทรหากัน บ่ว่างก็บ่เป็นหยัง เพิ่นสิเป็นคนแบบนี้
โอ้เพิ่นเว้าไปนั้นโลดบ่
อื ม
โดย
อืมคือแบบให้อิสระทางหัวใจเนาะแล้วก็ความรู้สึกของเรา
โดยแม่นแม่น
แล้วน้อง
อืม
น้องเอมี่นี่ก็เลยว่ารู้สึกดีแบบแคร์ในคำเว้าของเพิ่นเลยแบบนั้นโลดเนาะ
แม่น แม่นแบบ เพราะว่าเพิ่นแบบ คือแบบบ่จุกจิกเราเดะ แบบเพิ่นเป็นนิสัยผู้ใหญ่ แบบเพิ่นรู้จักว่า เออ อันใด เวลาคุยเวลางานเพิ่นสิเบิ่งออก
อื
เพราะว่า
ม
ตัวข้อยเองบัดบ่มักคนแบบจุกจิก บ่แม่นว่าว่างบ่ว่างก็สิแบบอยากโทรให้ลมอย่างเดียว
โดย
แบบนี้บ่เอา
โดย
โดย
เอาง่ายง่ายคือตรงตามสเปกที่คิดไว้อยู่แล้วแม่นบ่
โดย แม่น
อืม
อืม อือ
บัดนี้รูปร่างร่างกายเพิ่นนี่เห็นแล้วบ่เป็นคนสูงคนต่ำคนดำ
ก็ ก็เห็นอยู่ เพิ่นก็ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาเนาะ
แม่น
โดย ก็เลยคิดว่าสิ อ่า ปิดคลิปบ่หรือแนวใด
ก็อยากลองแบบปิดชั่วคราวซื่อซื่อ
อื
อันนี้ก็คือ
แม่น
ม
ปิดชั่วคราวแม่นบ่
แม่น ปิดชั่วคราวลองคุยกับเพิ่นเบิ่ง
แต่ถ้าหากว่ามื้อใดชัดเจนนี่พร้อมสิมา
โดย
อ่าแจ้งให้รู้แม่นบ่
ออกมาชี้แจงอยู่บ่
โดย
อืม อือ ๆ ถ้าหากว่าคุยกันแล้วเนาะชัดเจนก็แจ้งออกมาให้ เอฟ ซี หลายๆคนรับรู้เนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ก็คือปิด อาจจะปิดแต่ว่าปิดชั่วคราว
แม่น
อ่า แต่บ่รู้ว่าสิสมหวังบ่หรือบ่เนาะ
โดย
อืม
คือปิดลมกันก่อนศึกษาดูใจกันก่อนระยะหนึ่ง
แม่น แต่ถ้า
ถ้าเปิดไปเรื่อยนี่ก็สิแบบเข้ามา
อืม
เข้ามาเรื่อยๆ
แม่นมันก็สิบ่แม่นหาคู่ ถ้าว่าเราเปิดใจไปเรื่อยเรื่อยนะ
อืม โดย
แบบ แบบว่าเราแบบ
อืม
เปิดใจหาคู่เนาะ เราก็ต้องแบบ ถ้าคนใดเราโอเค เราก็แบบลองคุยกับเพิ่นเบิ่ง สมหวังบ่สมหวังเราก็ เออ บ่เป็นหยัง เราก็ได้เป็นอ้ายน้องกันก็ยังดีเนาะ แบบว่า การเป็นคู่ชีวิตบางคนมันก็ลองเปิดใจคบหากัน ก็บางคนก็บ่ได้สมหวัง บางคนก็สมหวัง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเราเนาะว่า
โดย โดย
สิได้เป็นแฟนเป็นคู่กับเพิ่นบ่หั้นนะ
อืม <chuckles>
<chuckles> เราก็ยังบ่รู้เดะ แต่ว่าเราก็ลอง
โดย
ลองคุยกันเบิ่ง เปิดใจคุยกันเบิ่ง
อื มอือ ๆโดย
โดยโดยอาเว้าอมยิ้มไปนำพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
<laughs> อมยิ้มไปนำ
อืม สมมุติว่าคุย อ่า ถูกใจกันแล้วนี่ ก็คือเพิ่นพร้อมแบบว่ามาร้องมาขอเลยบ่
โดย แม่น
อา
แล้วทางสามีนี่พร้อมอยู่บ่ถ้าเพิ่นมา
ก็พร้อม
พร้อมแม่นบ่ แล้วได้คุยกันแล้วบ่ว่าการเป็นอยู่หั้นนะ
โดยโดย
สิไปอยู่ไสอยู่ไสหั้นนะ
ยัง
ยังบ่ทันฮอดขั้นนั้น
แม่น เพราะเรา เรายังบ่แน่ใจเดะ เราก็
อืม
โดย
สิ สิลองคุยกับเพิ่นแบบนี้นะ คุยแบบคุยต่อไป ว่ามันสิเป็นจั่งใด
โดย
อืม
วันข้างหน้าสิสมหวังบ่หรือว่าผิดหวัง
อืม
ย้านว่าคิดอ่า อนาคตไว้ข้างหน้าไว้ก่อนนะ
ยังตอนนี้
ยังเนาะอืม
<chuckles>
โอ้ อันนี้คือเบื้องต้นในการคุยกันระยะบ่ฮอดอาทิตย์ แต่ว่ารู้สึกดี
แม่น
และอยากจะหยุดคุยกับผู้นี้
โดย
โดนๆหรืออิหยังประมาณนี้
แม่น
อืมอือๆ
ก็อยาก
อ๋อ
แบบอยากลองเปิดใจคุยกับคนนี้ว่ามันสิจริงจังบ่แบบนี้น่ะ
คือที่เว้าอิ
ถ้า
อืม
หยังบ่สิบ่
โดย แม่น ถ้าว่าบ่จริงจังก็บ่เป็นหยังเราก็หาใหม่
คือ วัดใจไปเลยเนาะ
โดย แม่น
แต่ถ้าหากว่าบ่สมหวังกับผู้นี้สิเปิดต่อบ่
เราก็เปิดต่อหาคนใหม่ เพราะว่าเราหาคู่เดะ
อืม
โดย
ก็หาคู่หาจนได้คู่พู้นแหละเนาะ
แม่น หาจนแบบ จนได้พ้อ จนได้อยู่ใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
แบบว่าคนนี้บ่สมหวังเราก็หาคนใหม่
โดย
คล้ายคล้ายกับเราหาแฟนแบบนี้น่ะเนาะ
โดย
อืม
ผู้ใด อั่น บ่สมหวังเราก็หาใหม่ เราก็คือว่าบ่แม่นเนื้อคู่เราเดะ เราก็บ่เป็นหยัง
โดย
เว้าเรื่องสินี้สิแน่นเนาะ มันก็บ่แน่นอน
แม่น
บางคนรักกันสิเป็นสิตายสุดท้ายก็บ่ได้กันก็มี
โดย แม่น
อืม อันนี้เราก็ลองวัดเบิ่งเนาะ
โดย
บางคนก็ว่ามักกันแหละ อยู่กันไปแหละก็ยังได้เลิกรากัน
แม่น
เป็นญ้อนคบหรือว่าเบิ่งกันน้อยๆโพดบ่หรือแนวใด
แม่น
บุญวาสนาสร้างกันมาส่ำนี้บ่
น่าสิแม่นแหละ <chuckles>
เออ
<laughs> สิประมาณนี้อะ
<chuckles> อืมโดย
อืม
อาโถ่เนาะ อากาศก็ร้อน แต่ยังมีอมชมพูขึ้นมาอยู่
อืม
<chuckles>
<laughs> เออ น้องเอมมี่
อืม คนกำลังมีความรัก
คือสิได้ยินข่าวดีไวอยู่เบิ่งลักษณะการคุยของน้องเอมี่กับทางอ้ายเพิ่น
โดย
ว่าน้องเอมี่นี่เว้าคือยกหลักการแล้วก็ความรู้สึกออกมาเว้า
โดยๆ
แม่น
อืม
แล้วบัดนี้ทางพ่อทางแม่ทางสามีนี่รู้อยู่บ่
อันนี้ยังบ่รู้
ยังบ่ได้บอกเพิ่นบ่
แม่น เพราะเรายังแบบ ยังบ่ชัดเจนปานใดนะ
อืม ย้านว่า อ้า แม่อันนี้เราลองปรึกษาคุยกับผู้นี้เบิ่ง แม่สิว่าแนวใดหั้นนะ
ยังแบบเรายัง เรายังแบบบ่นั่น ถ้าว่าสิบอกพ่อแม่ก็แบบบางเทื่อมันยังบ่ชัดเจนเดะ ย้านมันแบบผิดหวังก็อายเพิ่น <chuckles> โดย
<laughs> อ๋อ
รอแบบให้คุยกันไปโดนโดนเข้าใจกันแล้วเราจึ่งค่อยเว้ากับพ่อแม่
อืม
อืม
โดย อืม
คุย อะ ตั้งแต่คุยกันมานี่ฮอด ว่า อันเรื่องใดแหน่แล้ว
ก็ยังเรื่องความรักนี่แหละ ก็
เนาะ
เพิ่นก็ว่าลองเปิดใจลองคบกันเบิ่ง เพิ่นก็ว่าแบบนี้
ยังบ่ เพิ่นยังบ่ได้ถามค่า ค่าแบบ อ่า ค่าสินสอดของเจ้าบ่
บ่ เพิ่นยังบ่ได้ถาม
ยังบ่ได้ถามบ่
โดย
ฐานะครอบครัวเพิ่นรู้แล้วบ่เป็นจั่งใด
อืม
เพิ่นก็รู้
เพิ่นถามเกิมบ่
โดยน้องก็บอกไปว่าครอบครัวน้องก็ธรรมดา
ถามอยู่บ่
บ่ได้มั่งมีอิหยัง ก็พออยู่พอกิน เท่าที่ว่าถ่ายลงหั้นแหละ ถ่ายให้เพิ่นเห็น
โดยโดย
โดย
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง เพิ่นก็ว่ารับได้
คือที่เห็นในคลิป YouTube เพิ่นสัมภาษณ์ไปแม่นบ่
อืม
โดย แม่น
อืม
แต่เราก็ยังบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิรับได้แท้บ่ <laughs> โดย
<chuckles>
บ่แน่เนาะ เว้าเรื่องคนมักกันเนาะ
โดย
โดย
อ่า มักคนบ่ได้มักสิ่งของหั้นนะ
โดย
อา
<chuckles>
คือทางอ้ายเพิ่นนี่เป็นคนนี่ฐานะประมาณใดแบบว่ามีเงินบ่หรือว่าแนวใดเป็นนักธุรกิจได้รู้บ่เรื่องอาชีพการงานของอ้าย
บ่ เรื่องนี้เพิ่นก็บ่ได้เว้าแบบอวดโอ้อิหยังหลายนะเพิ่นก็ว่าอ้ายก็ธรรมดาแบบก็
บ่ทันบอกทันเปิด บ่
อืม
เป็น
แม่น ก็ฐานะก็พอมีพอกินอยู่ เพิ่นก็บ่ได้ร่ำรวยมั่งมีทั่วไปดอก เพิ่นก็ว่าแบบนี้
อืม
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้โอดโอ้อิหยังเดะ บ่แม่นว่าสิเว้า
โดย
โดยโดย
โอดโอ้ว่าอ้ายมั่งอ้ายมีบ่ เพิ่นบ่ บ่เคยเว้าแบบนี้
อ๋อ อืม
อืม
อือ เราก็บ่แน่เนาะว่าเพิ่นสิมีหรือบ่มีหั้นนะ เราก็บ่เห็นแม่นบ่ปัจจุบันนี้
โดยแม่น โดย
เพราะว่าเราก็อยู่คนละฟากโขงเนาะ
โดย
อืม ก็มี มีข่าวคราวเพิ่นสิมาลิ้นมาเที่ยวนำอยู่บ่ซั้น
เพิ่นก็ว่าถ้ามีโอกาสเพิ่นก็อยากมาหาอยู่ เพิ่นก็ว่า
มาอยู่แม่นบ่
โดย
อืม
อืม แสดงว่าเพิ่นอยู่ไกลเดะนี่
โดนบ่นี่เพิ่นเว้านี่
ก็ยังบ่รู้คือกัน
เนาะ <chuckles>
ปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่ไทยนี่บ่หรือว่าไปเฮ็ดเวียกต่างต่างอื่น
บ่อันนี้บ่บ่ขอตอบ
บ่อนอื่นบ่อนไกล บ่ครอบเนาะ
บ่ <laughs>
<chuckles> เอ
<laughs>
อืมรู้แต่ว่าเป็นคนไทยก็พอแนวนี้บ่
อ <chuckles>
แม่น รู้แต่ว่า เออ เราแบบเราบ่เฉลยนะว่าเป็น
คนไทย
คนทางใดคนใด แบบรู้แต่เราสิเออ
เออ
ลองคบกับคนนี้นะ แม่น
อืม อือๆ
โดย ๆ
ก็ยัง ยังบ่เฉลยเนาะ ก็สิได้สิได้ลุ้นเดะนี่นะ
โดย ยังบ่เฉลย แม่นแบบให้ลุ้นกัน
ลุ้นลุ้นลุ้นกัน
ให้ <laughs> ให้ลุ้นว่าเป็นคนใดเป็นคนทางใดโดย
<chuckles> เออเด้อ ตื่นเต้นอีกแล้วเนาะบัดนี้
สิ
<chuckles>
ปิดคลิปไวๆนี้บ่หรือสิปิดคลิปอยู่ตอนใดเนี่ย
ก็ว่าสิปิด
คือสิแจ้งเลยว่า YouTube
โดยแม่น
ผู้ใดมาแล้วก็แจ้งๆไปก่อน
แม่น
แม่นถ้า
ก็แบบ
อืม
เออ
ล ลองปิดชั่วคราวซื่อซื่อ แบบปิดคุยกับเพิ่นซื่อซื่อว่าเราสิสมหวังบ่
โดย
ถ้าว่าเราบ่ปิด เอ้า คุยไปเรื่อยเรื่อยแบบนี้ก็ มันคือสิหลายคนเข้ามานะแม่น
เอาง่ายง่ายคือ
คนอยากปิด
น้องนี่แหละ
ในกรณีที่ปิด
น้อง เพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
เราอยากคุยศึกษากับเพิ่นเบิ่งเดะ
อืม
เราก็ลองปิดเบิ่ง
โดย
ถ้าเราบ่ปิด
อืม
เราคุยเรื่อยเรื่อยก็บ่รู้ว่าสิเป็นคนใดเนาะ โดย
<chuckles>
คือสามีเนาะเต็มใจจะปิดให้เพิ่นเองเนาะ
เออ
โดย
โดยๆ
อืม นี่แหละเพิ่นว่า
อืม
พิสูจน์เนาะ
แม่น
พิสูจน์ความรัก
อ่าพิสูจน์ให้เพิ่นเห็น แม่น
โดย
ความจริงใจ
เพิ่นก็สิได้
ระหว่างสองฝ่าย
เพิ่นก็สิได้รู้ว่าสามีก็จริงจังอีหลีเนาะ
โดย
อ่า ส่วนหลายบางคนเนาะ
โดย
ฝ่ายชายเพิ่นสิให้ปิดใจให้เพิ่นส่วนหลายหั้นนะ
อืม
อ่า เพิ่นจะบอกมาดอกว่าต้องปิดใจจั่งซี้หั้นนะ แต่สำหรับเคสนี้ก็คือปิด
โดย
อ่า ทางสาวโสดเราเป็นคนปิดใจให้เอง
โดย
อืม
ปิดใจเพื่อศึกษา
โดย
ก็คือ
เพิ่นคือ
อ้ายเพิ่นเห็นแน่นอนเนาะ YouTube เราลงมาสัมภาษณ์นี่ ว่าน้องนี่แสดงความจริงใจเพื่อจะคุย
โดย อืม อือ
แต่เพิ่นหั้นนะว่าซั่นซะคือเจาะจงโลด
มันสิงงบ่ มันสิงงได้จั่งใดประมาณนี้
อ่า
<laughs> อ่าปิดใจ
เพราะว่าเพิ่นก็สิรู้เนาะว่าการที่เราแชตกันมันก็ต่างเดะ คนที่รักกับคนบ่รักเดะ เพิ่นก็สิรู้เองหั้นแหละ
อืม อยู่เองบ่
อ
อืม
แม่น
ืม
เพิ่นก็สิเบิ่งออกสิรู้เองเรื่องนี้
โดย ๆ
อันนี้ก็แล้วแต่ทางสองคนเจ้าเนาะ
โดยแม่น
สิอ่ารู้หรือบ่รู้กันก็ให้บอกกันเองหั้นแหละ
โดย
อ่าทางเรานี่ก็ขอถามอ่าเจ้าก็ยังบ่ยอมบอก
โดย นี่นะ
<laughs> ยังให้ลุ้นอยู่เนาะ
เอา
ให้ลุ้นเอาอีกแล้ว
ลุ้นเอา อืม
<laughs> เออ ตะ ตื่นเต้นแล้วบัดนี้เนาะ
คือข่าวข่าวที่ผ่านมานี่เป็นข่าวลือซื่อบ่ เอฟ ซี มาหลินมาหา
บ่ อันนั้น โดย
คือบ่ทันเว้ากับทางตัวน้อง
โดย
ก็คือ
เป็น
อืม
YouTube
เอฟ ซี ของ YouTube
คุยกันเอง
โดย
อ๋อเป็น
อืม
เอฟ ซี ของทาง YouTube
<laughs> คุยกันเองเนาะเออสิมาสิมา
โดย
บ่แม่นนัดหมายทางน้องเทื่อเอ้าโอลมเป็นเวลาโดนสมควรทีม
ทางสะดวก
โดย
งานเรา
เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิรับรู้แล้วเนาะว่าไผที่นี่
โดย
อืม
เพื่อคุยให้เพื่อกับไผสักคนหนึ่งเนาะ
โดย
โดย ๆ ทางเราก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้ขอตัวโจะคลิปไว้
โดย
แจ้งก็สิได้
เพียงส่ำนี้ก่อน
ก็สิขอรุ่นไปอีกแหละ
โดย
โดย
ว่าจะได้มาหรือว่า
<laughs> ก็อย่าลืม
โดย
จนผู้แหละข่าวดีทางน้องแจ้งไป
ข่าวดี
แล้วเฮาสิเข้ามา
โดยเด้อ
เดี๋ยวข้อยสิแจ้ง